ค่ะมาต่อ EP นี้นะคะน่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะจริงๆก็มันไม่ได้อะไรเยอะมากเท่าไหร่นะนุกว่ามันลองเล่นกับเขาบ่อยๆค่ะมันไม่ได้อ่านยากเลยนะคะอันนี้คือการให้ทานนุกว่าคนสมัยนี้ทำบ่อยเนาะแต่ทานที่ดีที่สุดที่นุกอยากให้ทำเป็นประจำเลยคือการให้ธรรมะที่ได้พูดไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีค่ะให้ถ้าเป็นคำแนะนำเนาะคือช่วงนี้ให้เน้นให้ทานบ่อยนิดนึงแต่ถามว่าเขามีกรรมอะไรส่งผลมาในปัจจุบันคือเขาเป็นคนให้ทานเก่งฉะนั้นชาตินี้เขาจะเป็นคนที่อุดมไปด้วยทรัพย์สินหรือว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องการเงินสุดท้ายก็จะมีทางออกมาได้เสมอเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะนะคะใบนี้นะ ต่อไปไม่พูดปดอันนี้ก็จะตรงข้ามกับโกหกนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยมีคนเชื่อถือนับหน้าถือตานะคะหรือว่าถ้าคำแนะนำไพ่ออกมาในช่วงนี้ก็อาจจะแบบ ให้พูดแต่ความจริงนิดนึงหรือว่าบางคนเนี่ยสัจจะแรงอะไรเงี้ยพูดอะไรแล้วคนเป็นไปตามที่พูดที่แช่งอะไรเงี้ยได้คำนี้ออกมาก็ต้องให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะศีลบริบูรณ์นะคะการถือศีลเนาะตรงนี้ก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะอย่างน้อยชาติหน้านะคะก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะถ้าศีลบริบูรณ์ครบถ้วนกว่านั้นก็ไปในทางที่ดีจะเป็นนางฟ้าก็ได้เป็นเทวดาก็ได้นะคะนี่เป็นเรื่องของความเชื่อทางศาสนานะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคนที่ศีลบริบูรณ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยไปมีเรื่อง มีราวผิดศีลหรือว่ามีวิบากกรรมอะไรมากนักเพราะเป็นคนที่รักษาศีลอยู่แล้วถ้าขึ้นคู่กับไพ่ บวชอะไรเงี้ยยิ่งหมายถึงว่าเคร่งในธรรมะหรือว่าเคร่งในการรักษาศีลมาเลยนะคะแต่ถ้ามันดันขึ้นกับไพ่ไม่ดีแล้วขึ้นกับไพ่บวชด้วยหรืออันเนี้ยให้ระวังว่าช่วงระหว่างที่เราเคยไปบวชเนี่ยเราอาจจะทำผิดศีลผิดกฎข้อวัดต่างๆมาหรือเปล่าก็เป็นได้นะคะตรงนี้สามารถใช้ยิปซีขยายเพิ่มได้นะคะ ต่อไปฟังธรรมนะคะฟังธรรมนี่ก็เป็นแบบ บุญที่ทำได้ง่ายๆเนาะไม่ต้องเสียเงินนะคะเดี๋ยวนี้ก็เข้า YouTube เสียค่าเน็ตนะคะเข้า YouTube เปิดฟังธรรมะอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดปัญญานะคะเป็นคนมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็ไม่ลุ่มหลงนะคะ ต่อไปนะคะเจริญภาวนานะคะอันนี้ส่วนมากจะขึ้นมาเป็นในเรื่องของคำแนะนำมากกว่าว่าช่วงนี้ต้องทำอะไรเป็นพิเศษกับเรื่องวิบากกรรมนะคะนุกมองว่าการเจริญภาวนาเนี่ยเป็นบุญใหญ่นะคะเป็นบุญใหญ่ที่ทำให้ เขาเรียกว่าไงล่ะหลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆเนี่ยได้ง่ายแล้วก็เร็วมากขึ้นนะคะเป็นคำแนะนำนะคะหรือบางคนที่นั่งสมาธิมานานๆเนี่ยก็จะได้ใบนี้นะคะ ต่อไปนะคะสุดท้ายนะคะไม่คิดปองร้ายนะคะหวังดีกับผู้อื่นเนาะก็จะเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่มีใครทำร้ายอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นถามในเรื่องอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ตอบเหมือนกันค่ะคือถ้าเป็นอดีตก็คือเป็นคนที่ไม่จองร้ายคนอื่นมาก่อนหรือว่า ปัจจุบันก็คือ ให้แนะนำให้ไม่จองร้ายใครหรือว่าปัจจุบันเป็นคนที่ไม่ได้จองร้ายไม่ได้วุ่นวายกับใครนะคะอนาคตก็คืออาจจะเจอคนที่ไม่จองร้ายจองเวรจองกรรมกับเราเป็นคนดีเข้ามาหรือ ต่างๆได้หมดเลยหรือว่าทายนิสัยว่าเขาเป็นคนที่ไม่จองร้ายจองกรรมกับใครก็ได้นะคะ ไพ่ทั้งหมดเนี่ยมี รวมกัน2สำรับก็จะเป็น44ใบนะคะสังเกตว่าข้างหลังเนี่ยนุกจะทำออกมาเป็นลายเดียวกัน เพื่ออะไรเพื่อเอาไว้รวมสำรับกันนะคะรวมสำรับกันพอเป็นลายเดียวกันจะไม่มีใบแอดเวลาดึงไพ่ออกมาสามารถรวมเป็น44ใบได้นะคะแล้วก็สับนะคะจะสับกี่ครั้งแล้วแต่นะคะเอาแต่สะดวกแต่ถ้าเป็นนุกจะสับ9ครั้งสับ9ครั้งเสร็จก็จะตัดด้วยมือซ้ายปุ๊ช แล้วก็เอาขึ้นมาเทิร์นปุ๊ชนะคะ แล้วก็ เริ่มทำนายนะคะสับ9ครั้งอันนี้ก็เป็นเทคนิคของนุกนะแต่จะเปิด3ใบ5ใบอันนี้แล้วแต่แล้วก็ในเรื่องของเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของการทำการตลาดนะคะถ้าเราเอาแบบ อาจจะมี โปรเสริมเป็นแบบ ในเรื่องของการเช็คกรรมเช็คบุญให้ลูกดวงโดยเฉพาะก็อาจจะคิดอีกราคาหนึ่งเป็นเรทราคาที่ แพงขึ้นมาได้เป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะในการดูดวงก็ได้เพื่อเอาไพ่สองสำรับนี้แหละมาอัพราคาเป็นแพ็กเกจดูกรรมดูกรรมดีกรรมไม่ดีอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสามารถใช้ได้หมดเลยหลายอย่างมากคือถ้าใครมีปัญหานะคะก็สามารถปรึกษานุกได้เลยนะคะที่ Facebook นุกภัทรศิรินะคะ NOOK P H ฮ่องกงนะคะ A T T A R A S สิงคโปร์ I R I นุกภัทรศิริหรือจะเป็นที่ Line ID นะคะนุก Fortune Teller นะคะก็ NOOK แล้วก็ Fortune Teller ที่แปลว่านักทำนายดวงชะตานะคะ FORTUNE แล้วก็ TELLER ยาวนิดนึงนะคะ นะคะถ้าใครมีปัญหาตรงไหนติดขัดในการทำนายปรึกษานุกได้เสมอนะคะหรือว่าจะให้ดูช่วยคิดเรื่องแพ็กเกจดูบุญดูกรรมอะไรได้หมดเลยนะคะวิดีโอตรงนี้ไม่เข้าใจตรงไหนหลังไมค์มาถามได้ไม่ว่ากันค่ะสำหรับใครที่ได้อุดหนุนไพ่บุญไพ่กรรมไปนุกก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะก็ขอให้แม่หมอทุกคนหรือว่าแม่หมอพ่อหมอทุกคนหรือว่าคนที่ได้ใช้ไพ่เนี่ยมีแต่ความโชคดีแม้กระทั่งลูกดวงนะคะคิดมีแต่ความโชคดีเกิดแต่สิ่งดีๆคิดสิ่งดีๆขึ้นสมปรารถนานะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย